Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะแม่ไปใกล้ๆหน่อย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวไม่ส่ง
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
แดนควันแดนควันแดนควัน
สามซ่าสามซ่า To you. Birthday, happy birthday.
เป่าเป่า
เอาไปเบิ้ลแล้วไปเบิ้ลแล้วเอาไปเอาไป
Happy birthday to you.
ฉีกไปบอก
Happy birthday to you.
พี่เจเอาแบบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยของปลอมของปลอมของปลอมเอาเอามาผักฝากพ่อไว้ ของปลอมของปลอม ของปลอมของปลอมใช้ไม่ได้นี่ใช้ไม่ได้เอาคืนคืนคืน
เอาใส่ไม่แล้วคืนจะเอามาแล้วคืนอ้วนเลย
เจ้าของเค้กนะครับเนี่ยเจ้าของคนทำเค้กนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเนี่ยโอ้โห น้องพอใจน้องพอใจครับ
เป็นใจอร่อย
อ่าตัดเค้กตัดเค้ก
ของวันเกิดเขาบอกเค้กอร่อย
ตัดเค้กแบ่งลุงแบ่งป้าด้วยเร็ว
อะไรนะว่าอะไรนะ เดี๋ยวลองของพี่เตจะยาวเหมือนพี่ของพี่เตไม่ไม่ยี่สิบใช่ไหม
เอาไปเตะแบงค์ยี่สิบยาวๆเลย
เอา ตอนแรก
ไม่ไม่
สิบห้าสิบหกจัดนะพี่ชุดหนึ่งนะหนูนะ
ตอนแรกเขาว่าสิเอาอ่ะหายายลำไยแบ่งยี่สิบจากหาร้อยให้ดึงจนเมื่อย
สิบห้าสิบห้าดิ สิบหกหรือสิบห้าวะของทวดสิบหกหรือสิบห้า
แบ่งยี่สิบหาร้อย
หา แต่ว่าทวดบอกจิ้มหาเนาะ
เอามีดมาตัด
ไม่ไม่เดี๋ยวป้าติงก็กินจังเลย
สิบห้าตรงวันอะไร
มาเอามีดมาตัดอ่ะ
นานเนี่ย
ตัดแล้วหิวแล้ว
ไม่ ตี
เอาตัดเลยเลยตัดเลยเร็วตัดเลยเร็ว
ไม่ใช่
เตาเตามาตัดตัดตัดลูกตัดตัดตัดให้ยายตัดให้ลุงให้ป้าลูกเร็ว
ทำไมชอบจังเลยจะได้สั่งไง
ตัดทองเลย
ๆตัดเร็ว
นี่แหละขี้เมื่อนี่
โอเค thank you thank you
เดี๋ยวสีส้มมาเลย
น่ะ
จนเมื่อปฏิมันกินดีๆเหรอ
thank you หลายๆ thank you หลายๆ
อืม
ให้ประเดี๋ยวเลยสิ
จะมีมะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวรอพี่กาวก่อน
อืมรู้สึกว่าจะกินเทียนแล้ว
ป้าบ่กินบักอันสตรอเบอรี่
อ่า สตรอเบอรี่นะกิน
มันกินสตรอเบอรี่เมื่อน่ะเอามาให้ซีหน่วยกินไปเลย
อร่อย
ไอ้ปางไอ้ปิ๊งน่ะมันบอกกินหนังโตถามลูกโตที ไปอีวัน อร่อยอร่อย
วันเกิดยุคโควิดวันเกิดยุคโควิดอย่างเงี้ยลูกทำใจปาดปาดดีๆลูกปาดดีๆปาดดีๆทำดีๆ
มาให้ยายก่อนลูกยายแม่ โควิด
ยุคโควิดลูกยุคโควิด
ยุคนี้โควิด
อยากได้ไปซื้อเอา
อ่ะปัดให้ยายก่อนตัดให้ยายก่อนลูกตัดให้ยายก่อน
มันจะมีกล่องอยู่ในนี้
ตัดให้ยายก่อน
กล้องหยังอ่ะ
นั่นน่ะนี่นี่ก็ตัดมานี่ไง
ผ่ากลางไม่ได้
มันมีกล้องข้างในไงป้าที่ละเคิง นี่ไงมันมีหอยหอยสี เออปลาทีละเออปลาทีละน้อย
ค่ะ
อ่า
ว่าข้างในมันมีกล้อง ของหนู
เมื่อคืนพอประมาณตี
ของพี่บางครึ่งก้อน
ปิ๊งแม่ง
ไม่ไม่ไปไหนอยู่ตรงแขนมันเลย
แม่งจะเอาหมดเลย
กินเทียนก็ไหวว่ะ
ไอ้ปิ๊งแม่งจะเอาหมดเลยนี่หว่า
มึงนี่กล้าทุกอย่างเลยนะปูจะเอาเคิง
ตาวตาวเอาไปให้ลุงกับป้าข้างบ้านก่อนลูกไป ให้ลุงกับป้าข้างบ้านหน่อยให้ยายก่อนแล้วก็ให้ลุงกับป้าเร็วๆเออให้ยายก่อนเร็ว
ต้องให้ยายเอาให้แม่ ให้ให้ยายให้แม่แล้วก็ไปให้ป้าข้าง
เอาจานมาใส่ลูกให้จานมาใส่
แต่ให้เขานี่ก็ว่าพ่อให้ข้างบ้าน
บ้าน
อืมมามา
ไม่ได้ก็ให้น้าใส่นะ
ยายายาถือ
อย่าสูบอย่าสูบเนี่ย มีเบียร์ไหมเนี่ยมีเบียร์ให้
เอาจังหวัดเอาอย่าง
ให้ผู้ใหญ่บ้านเราไหมเนี่ย
เอาเช้าเช้าเอายาเย็นอ่ะ
อาสาวตัก ให้ยาย
เอาเบียร์แล้วเอายังเอาเบียร์เอายัง
พอใจ
อืม
บ่เอาเบียร์แต่เมียบ่
เอาให้ยายก่อนลูกให้ยายก่อนให้ยายก่อนเออให้ยายก่อนครับผม ครับผม
เอาไอ้นี่เนี่ย
อ่า อันนี้เอาให้ให้ให้ลุงกับป้าไปให้ลุงกับป้าไปเตาเตา
ให้แม่ก่อนที่เหลือก็ค่อยเอา
เตา
ให้แม่ให้แม่ก่อน
ไปให้แม่ให้แม่
เออ
แต่ที่เหลือแล้วแต่เจ้าที่ให้ใคร
ให้ปังก่อน
เออ เดี๋ยวไปให้ลุงกับป้าก่อนปังให้ลุงกับป้าข้างบ้านก่อนเตาเตา
เอาสินี่ ไงกูมู
พาให้มันพอดีมัน
น้อย
ให้ลุงกับ
จะได้
ไง
ป้าไป
ครบลูก เดี๋ยวเอาไปให้ลุงกับป้าก่อน
นี่กว้างกว้าง
พาให้มันพอดีมันจะได้ครบ
ให้ลุงกับป้ามา อีกชิ้นหนึ่งลูกให้อีกชิ้นหนึ่ง
เอาตั้งงาม
ตั้งให้สวยเอาอาจารย์มาตั้งให้สวยลูกตั้งให้สวยเอาอาจารย์ตั้งให้สวยให้ลุงกับป้า เดี๋ยว
เอาอันบางยานเลย
เอาให้ป้า
อันที่สอง ให้ป้าติงเนี่ย
อันนี้ให้แม่ปางไป
ให้แม่ปางไป เอาแม่ปัง
ปางบอกว่าต่อยโพด
ผู้ใดไปนะ
เฮ้ยมันหลายคน ไอ้นี่นี่
ให้ลุงกับป้า อุตส่าห์ลดน้ำหนัก
ให้ลุงกับป้าลูก เออ
จะพวกคนในบ้านกับพวกเอาไปคนละแซ่บ
อ่า เอาชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งก็ได้
โอ้ยเอาชีทั้งพี่แล้วคนในบ้านก็ต้องกินเลย
เออ
อ้าวไม่ไม่ได้ เอาเอาเอา
มาลูกไป
เอาไปนี่เออมันจะให้ยังเออ
ไป เออไปบอกลุงกับป้าวันเกิดหนูว่าไงโอเคไป
ว่าจิ้มหัว
เอาปลาน้อยเอากระดาษมาปลาน้อยเนี่ย
โทรศัพท์ไปไหน
ใส่เลยนั่นน่ะกระดาษ
โทรศัพท์ ก็ติง
เอาปลาน้อยอ่ะ
นี่ไงสตรอเบอรี่ให้น้องกินนะ
เออ
กินคืนเลย
เอาลงเออมันยังมีอยู่อะของมันมีอยู่ นี่ของมัน
เออนี่ไง
กินอยู่แต่ในมือมันยังเหลือ
เฮ้ยได้ได้อะไรอ่ะเปิดได้เบียร์นะเปิดเลยนะเปิดเลยเบียร์เปิดเลย
เอานุช ไอ้นุชเอาจานมาใส่ไปกินกับทวด
ว่านะ
อันนี้ให้น้ำมิตรก็ได้อันนี้อันเดียว
เออ ทวดทวดทวดอยู่ไหนอ่างทวดทวด
ไม่ไม่นี่ไงทวดกับนุช
ทวดกันนะอ้ออ่า
เอานุช
แบ่งให้ครบทุกคนทวดนะอ้อไป
แล้วก็อ้อแล้วก็ขาดใครเนี่ยยังไม่ได้เนี่ย
ไอ้ตาน่ะ
ไอ้ตาลไอ้เจ้าของมันเกิดไม่
เออ
ยังไม่ได้กินเลย อันนี้ นุชเอาจานมา
ไอเตเอาเปล่าเต เค้กอ่ะเอาเปล่าลูก
แม่นั่นนะ
เอาแล้วก็อันนี้นะอ้อเอาปะ
อันนั้นมันเหลือแต่กลมันแล้วน่ะที่มันถือน่ะเอาจากมือมันเนี่ยแม่
นะ เอาเจ้าเอาขึ้นไปให้สวามี
อืม ไปเอาเอาตาเอาเดินขึ้นมาให้นะอ้อกับ ทวดไป
นี่ไงนุชเอาขึ้นไปตรงเช้าขึ้นไปก่อน
อ่าสุรีเอาขึ้นไปสุรีเอาขึ้นไปงั้นน่ะ
เอาไอ้ตัน